สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงจากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดยนางสาวพรณภาบุญยฤทธิ์ สำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะ ทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศค่ะ เราจะได้พบกันนะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ เช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบกับวิทยากรในช่วงแรกค่ะ เราไปรับฟังสาระความรู้เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองกันก่อนค่ะ
สารพันเรื่องไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง ตอน หากเอกชนผิดสัญญาสัมปทานประกอบการรถโดยสาร จะขอเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้หรือไม่ คดีนี้เป็นเรื่องการฟ้องคดีเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง โดยเป็นกรณีที่หน่วยงานของรัฐ ได้ยื่นฟ้องคู่สัญญา ให้รับผิดชำระเงินค่าตอบแทน ตามสัญญาสัมปทานประกอบการรถโดยสาร มูลเหตุของคดีเกิดจากหน่วยงานขนส่งแห่งหนึ่ง ได้ตกลงทำสัญญากับนายว่องไว ให้ประกอบการรถโดยสารประจำทาง โดยอนุญาตให้นายว่องไวนำรถตู้เข้าร่วมเดินรถในเส้นทาง มีกำหนดระยะเวลา สิบ ปี และกำหนดให้ชำระค่าตอบแทนจำนวน หนึ่งพัน บาท ทุกวันที่ สิบหก ของเดือน และภาษีมูลค่าเพิ่ม รวมทั้งหากผิดนัดต้องชำระดอกเบี้ยผิดนัดในอัตราร้อยละ สิบห้า ต่อปี ต่อมาปรากฏว่านายว่องไวผิดนัดไม่ชำระค่าตอบแทน หน่วยงานดังกล่าวจึงมีหนังสือบอกเลิกสัญญาและทวงถามให้นายว่องไวชำระค่าตอบแทนที่ค้างชำระพร้อมดอกเบี้ยผิดนัด แต่นายว่องไวกลับเพิกเฉย หน่วยงานจึงยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองเพื่อขอให้นายว่องไวชำระเงินตามสัญญาดังกล่าว เมื่อศาลได้รับคดีนี้ไว้พิจารณาแล้วและคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองชั้นต้น นายว่องไวเห็นว่าตนกระทำผิดสัญญาจริง หากเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีปกครองตามปกติ และศาลพิพากษาให้ชำระค่าตอบแทนที่ค้างชำระพร้อมดอกเบี้ยจากกรณีดังกล่าว อาจจะต้องชำระเงินทั้งหมดในคราวเดียวซึ่งจะทำให้ภาวะทางการเงินติดขัดได้ จึงได้ยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเพื่อให้คดียุติลงด้วยดี จากนั้นศาลจึงได้แจ้งให้หน่วยงานทราบว่านายว่องไวประสงค์ขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทซึ่งหน่วยงานพิจารณาแล้วยินยอมที่จะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทดังกล่าว เมื่อหน่วยงานและนายว่องไวไกล่เกลี่ยข้อพิพาทร่วมกันแล้วผลปรากฏว่า ทั้งสองฝ่ายตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความต่อหน้าตุลาการศาลปกครองผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท โดยนายว่องไวตกลงชำระค่าตอบแทนการอนุญาตให้เข้าร่วมเดินรถโดยสารพร้อมทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มและดอกเบี้ยผิดนัดตามสัญญาให้แก่หน่วยงานรวมเป็นเงินจำนวน เก้าหมื่น บาท ในขณะที่หน่วยงานยินยอมให้นายว่องไวผ่อนชำระเงินเป็นรายเดือน ภายในวันที่สิบของแต่ละเดือนในอัตราเดือนละไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยจะต้องผ่อนชำระเงินทั้งหมดให้เสร็จสิ้นภายในสองปีหรือยี่สิบสี่งวดนับแต่วันที่ผ่อนชำระงวดแรก และหากนายว่องไวผิดสัญญาทั้งสองฝ่ายให้ถือเอาคำพิพากษาตามยอมเป็นการแสดงเจตนาในการบังคับคดีและให้บังคับคดีได้ทันที คดีนี้จึงยุติลงด้วยความพึงพอใจของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายภายในระยะเวลาเพียง เก้าสิบ วัน การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาทยุติด้วยดีถูกกฎหมายเรียบง่ายได้ผลเร็วสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองค่ะกับรายการศาลปกครองพบประชาชนนะคะ ซึ่งยังคงอยู่กับดิฉันค่ะ เบิร์ตพรณภาบุญยฤทธิ์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราก็ได้เคยพูดคุยกันมาแล้วนะคะ ในประเด็นเกี่ยวกับการที่หน่วยงานของรัฐนั้นออกคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ทางราชการค่ะ โดยหน่วยงานของรัฐนะคะ ก็จะออกคำสั่งดังกล่าวได้เนี่ยก็จะมีข้อพิจารณานะคะ ทั้งหมด สาม ประการด้วยกันค่ะ ประการแรกนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ประการที่สองค่ะ ก็คือเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะคะ และประการที่สาม ประการสุดท้ายค่ะ การกำหนดสัดส่วนความรับผิดของเจ้าหน้าที่ค่ะโดยคำสั่งนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะจะถือเป็นคำสั่งทางปกครองค่ะ นั่นก็หมายความว่าหากผู้รับคำสั่งนั้นไม่พอใจกับคำสั่งนี้ค่ะ ก็สามารถนำคดีมาฟ้องร้องนะคะ ต่อศาลปกครอง เพื่อขอให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวได้ค่ะ แต่การนำคดีมาฟ้องแล้วค่ะ ศาลปกครองจะมีกระบวนการขั้นตอนในการวินิจฉัยอย่างไร ก่อนรับฟ้องนะคะ ศาลพิจารณาอะไรและในเนื้อหาแห่งคดี ศาลจะต้องพิจารณาเรื่องใดบ้างค่ะ วันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติค่ะ จากคุณชวิตเหล่าปิยะสกุลนะคะ วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองค่ะ ก็จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณชวิตค่ะ
สวัสดีครับคุณเบิร์ตสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ คุณชวิตคะ อยากให้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมสักนิดค่ะว่าทำไมคำสั่งนี้ค่ะ จึงเป็นคำสั่งทางปกครอง และในการตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งนี้ค่ะ ศาลปกครองจะต้องพิจารณาอะไรบ้างคะ
ครับผมก็ขอเท้าความนิดนึงนะครับก็คือว่าในกรณีที่เจ้าหน้าที่กระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการกระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอก
ค่ะ
และหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เสียหายไปแล้ว
ค่ะ
จากนั้นหน่วยงานของรัฐประสงค์จะใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยจากเจ้าหน้าที่ก็ดี
ค่ะ
หรือในกรณีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐและหน่วยงานของรัฐประสงค์จะใช้สิทธิเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ผู้นั้นชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่หน่วยงานก็ดีนะครับ
ค่ะ
ทั้งสองกรณีดังกล่าวนั้นนะครับมาตราสิบสองแห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้กำหนดให้หน่วยงานของรัฐที่เสียหายมีอำนาจออกคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้นั้นชำระเงินได้ภายในเวลาที่กำหนดครับ
ค่ะ
ทีนี้โดยสถานะของคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยก็จะมีมติที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
ได้วินิจฉัยเกี่ยวกับความเป็นคำสั่งทางปกครองเอาไว้ครับ
ค่ะ
ก็คือมติที่ประชุมใหญ่ครั้งที่ ยี่สิบสองทับสองห้าสี่หก เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ค่ะ
แล้วก็มติที่ประชุมใหญ่ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
ขอกล่าวโดยสรุปนะครับว่าคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเป็นกรณีที่มีกฎหมายกำหนดให้อำนาจหน่วยงานของรัฐ ออกคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้
ค่ะ
โดยไม่ต้องนำคดีไปฟ้องศาลครับ
ค่ะ
แม้ว่าคำสั่งเนี่ยจะมีมูลจากการกระทำละเมิดก็ตาม
ค่ะ
ประกอบกับพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองก็ได้ยืนยันไว้ด้วยครับว่าคำสั่งที่กำหนดให้ผู้ใดชำระเงินเนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครอง
ค่ะ
ซึ่งการที่หน่วยงานของรัฐจะออกคำสั่งให้ชดใช้เงินจะต้องปรากฏข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญที่กฎหมายต้องการครับก็คือหนึ่ง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่จะต้องกระทำละเมิดอันเนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่
อื
และสอง
ม
การกระทำละเมิดนั้นต้องเป็นการจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงจึงจะทำให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยมีอำนาจออกคำสั่งให้ชดใช้เงินได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่หน่วยงานของรัฐที่เสียหายได้อาศัยอำนาจตามบทบัญญัติมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ออกคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่นำเงินมาชำระเพื่อชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนจึงเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ นั่นก็คือคำวินิจฉัยของมติที่ประชุมใหญ่นะคะ โดยสรุปแล้วก็คือคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ก็เป็นคำสั่งทางปกครอง อันนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับแต่แต่ถ้าหากว่าจะให้ชัวร์นะเราก็ต้องมาแยกองค์ประกอบของคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกันดูก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นคำสั่งทางปกครองไหม
อื
โดยการแยกองค์ประกอบได้เนี่ยก็จะต้องมาดูตัวบทกฎหมายที่กำหนดความหมายของคำสั่งทางปกครองนะครับ
ม ค่ะ
นั่นก็คือมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ
ค่ะ แล้วตรงนี้ค่ะ กฎหมายเนี่ยบัญญัติไว้ว่าอย่างไรบ้างคะ
ก็ในส่วนของมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยก็ได้บัญญัติว่าคำสั่งทางปกครองหมายความว่าการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคล ในอันที่จะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับ หรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราวเช่น
ค่ะ
การสั่งการ การอนุญาต การอนุมัติ การวินิจฉัยอุทธรณ์ การรับรอง และการจดทะเบียน แต่ทั้งนี้นะครับไม่หมายความรวมถึงการออกกฎครับ จากบทบัญญัติดังกล่าวเนี่ยก็อาจสรุปได้ว่าคำสั่งทางปกครองนะครับเป็นรูปแบบหนึ่งของการกระทำขององค์กรฝ่ายปกครอง
ค่ะ
ที่กระทำลงในแดนของกฎหมายปกครองครับ
อืม
มีลักษณะเป็นการกระทำที่มุ่งต่อผลในทางกฎหมายมีผลเฉพาะกรณี และมุ่งหมายใช้บังคับบุคคลเฉพาะรายออกไปภายนอกฝ่ายปกครอง
ค่ะ
เราก็จะเห็นนะครับว่าคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายปกครองของเจ้าหน้าที่ ซึ่งก็คือการที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐใช้อำนาจตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
กระทำการซึ่งมีผลโดยตรงเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ มีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลผู้รับคำสั่ง
ค่ะ
นั่นก็คือถูกบังคับให้ต้องชำระเงินตามคำสั่ง
อื
โดยคำสั่งนี้เนี่ยคุณเบิร์ตมีผลเฉพาะกรณีครับ
ม ค่ะ
ก็คือกรณีนี้จะต้องชดใช้เงินจากการกระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่โดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
มุ่งหมายใช้บังคับบุคคลเฉพาะราย นั่นก็คือตัวเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดนั่นเองครับ
ค่ะ ก็ถือว่าครบองค์ประกอบความเป็นคำสั่งทางปกครองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วคุณชวิตคะในการนำคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนมาฟ้องคดีค่ะ ก่อนที่ศาลจะรับฟ้องเนี่ยตรงนี้ค่ะศาลพิจารณาอะไรบ้างคะ
เริ่มแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของอำนาจศาลในการพิจารณาพิพากษาครับ โดยกรณีที่เจ้าหน้าที่ผู้รับคำสั่งเนี่ยนำคดีมาฟ้อง ก็จะเป็นการฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยออกคำสั่งทางปกครองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา
ค่ะ
เก้า วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ
ค่ะ
โดยในการพิพากษาคดีเนี่ยศาลปกครองจะมีอำนาจกำหนดคำบังคับ โดยสั่งให้เพิกถอนคำสั่งทั้งหมดหรือบางส่วนก็ได้
ค่ะ
ตามมาตรา เจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวครับ
ค่ะ คุณชวิตคะก็คือจะเป็นคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งทางปกครองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งทางปกครอง แต่แม้ว่าข้อหาเนี่ยจะเป็นการฟ้องขอเพิกถอนคำสั่ง แต่ก็มีส่วนที่ต้องวินิจฉัยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยครับ
ค่ะ
เพราะเมื่อไปวินิจฉัยในเนื้อคดีแล้วเนี่ย การจะพิจารณาว่าคำสั่งนี้ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ค่ะ
เราต้องวินิจฉัยให้ได้ความว่าเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดตามมาตรา สี่สองศูนย์ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือไม่ และหน่วยงานของรัฐจะมีอำนาจออกคำสั่งได้ต่อเมื่อได้ความว่าการละเมิดนั้นนะครับ เป็นไปโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือไม่
ค่ะ
และการกำหนดสัดส่วนความรับผิดตามที่ระบุในคำสั่งนั้นเหมาะสมหรือไม่
ค่ะ
โดยเราก็จะนำมาตรา แปด และมาตรา สิบ แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่มาพิจารณาครับ
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นการวินิจฉัยในเนื้อคดีนะครับ ซึ่งผมออกนอกเรื่องไปนิดนึง ขอกลับมาที่เหตุการณ์ก่อนที่ศาลจะรับฟ้องต่อดีกว่าครับ
อืม อ๋อค่ะ ก็คือต่อจากการพิจารณาอำนาจศาลค่ะ ก็ต้องดูอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ ก่อนที่ศาลจะรับฟ้องค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของเงื่อนไขแห่งการฟ้องคดีปกครองครับ
ค่ะ แล้วมีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะ
เงื่อนไขแห่งการฟ้องคดีปกครองที่สำคัญเนี่ยก็จะมีผู้มีสิทธิ์ฟ้องคดีปกครอง การดำเนินการตามขั้นตอนหรือวิธีการสำหรับการแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหาย ระยะเวลาการฟ้องคดี
ค่ะ
ฟ้องซ้อน ดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำ แล้วก็ฟ้องซ้ำครับผม
ค่ะ แล้วมีรายละเอียดอะไรบ้างคะคุณชวิตคะ
ครับผมก็ในที่นี้นะครับจะขอกล่าวถึงเรื่องหลักๆสามข้อก่อนละกัน ก็คือ หนึ่ง ผู้มีสิทธิ์ฟ้องคดี หรือก็คือผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง ข้อสอง การอุทธรณ์ก่อนฟ้องคดี หรือก็คือการดำเนินการตามขั้นตอนหรือวิธีการสำหรับการแก้ไขความเดือดร้อนเสียหายตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง แล้วก็ข้อสาม ระยะเวลาการฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง
ค่ะ
จริงๆส่วนเงื่อนไขการฟ้องเพิกถอนคำสั่งทางปกครองเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องพื้นฐานนะครับที่ผู้ศึกษากฎหมายปกครองเนี่ยย่อมจะเข้าใจกันดี แต่ที่นำมาอธิบายซ้ำในที่นี้ก็เพราะว่ามันเป็นรูปแบบหนึ่งของคดีพิพาทอันเกิดจากการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะทำให้คนทั่วไปเนี่ยสับสนครับกับกรณีคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดหรือความรับผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
ตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง อนุสาม แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง ซึ่งโดยมากแล้วเนี่ยจะเป็นกรณีที่บุคคลภายนอกนะครับ ฟ้องขอให้หน่วยงานชดใช้ค่าสินไหมทดแทน
อือฮึ ค่ะ
แต่เรื่องที่เรากำลังมาคุยกันอยู่ตอนนี้เนี่ยครับมันเป็นคดีที่ฟ้องเพิกถอนคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครับ อันนี้ไม่สับสนใช่ไหมครับ
อื ม อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าสับสนค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> โอเค ก็
ค่ะ
ถ้าสับสนนะต้องกลับไปฟังเทปของผมย้อนหลังเลยครับผมได้แยกแยะไว้หมดละ
ค่ะ อาค่ะ อะฮะค่ะ
ทั้งกรณีละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ
ละเมิดต่อบุคคลภายนอก วิธีการใช้สิทธิเรียกร้องของทั้งสองกรณี และรูปแบบคดีพิพาทที่อาจนำมาฟ้องต่อศาลปกครองได้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาเข้าเรื่องเงื่อนไขการฟ้องคดีต่อดีกว่าครับ
ค่ะ
ผมก็จะอธิบายหลักการโดยสรุปนะครับ
ค่ะ
เริ่มแรกเลยประเด็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีเนี่ย ศาลจะพิจารณาในเบื้องต้นก็คือว่าคำสั่งที่เป็นวัตถุแห่งคดีเป็นคำสั่งทางปกครองอันมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลหรือไม่
ค่ะ
หากคำสั่งที่เป็นวัตถุแห่งคดี คือคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนซึ่งถือเป็นคำสั่งทางปกครองเนี่ย
อืม ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีย่อมเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหาย หรืออาจจะเดือดร้อนหรือเสียหายโดยมิอาจหลีกเลี่ยงได้จากคำสั่งดังกล่าว
ค่ะ
และการแก้ไขหรือบรรเทาความเดือดร้อนหรือเสียหายหรือยุติข้อโต้แย้งนั้นเนี่ยต้องมีคำบังคับตามที่กำหนดไว้ในมาตรา เจ็ดสิบสอง โดยการสั่งให้เพิกถอนคำสั่งนั้น กรณีจึงถือได้ว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง
ค่ะ
แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองครับ
ค่ะ
นี่จึงเป็นสาเหตุสำคัญครับที่เราจะต้องสรุปให้ได้ก่อนว่าคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครองหรือไม่
ค่ะ
ซึ่งก็ได้สรุปไปแล้วตามที่คุยกันในตอนต้นครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะอ๋อ ค่ะ อย่างนี้นี่เองนะคะ เราถึงต้องรู้ก่อนว่าคำสั่งที่เอามาฟ้องนั้นค่ะ เป็นคำสั่งทางปกครองหรือไม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ต่อมานะครับ
ค่ะ
การอุทธรณ์ก่อนฟ้องคดี หรือขั้นตอนและวิธีการก่อนการฟ้องคดี
ค่ะ
จะเป็นการดำเนินการเพื่อขอให้ฝ่ายปกครองเนี่ยได้ทบทวนตรวจสอบการใช้อำนาจทางปกครองของตัวเองก่อน
ค่ะ
ที่จะนำข้อพิพาทเนี่ยเข้าสู่การพิจารณาของศาลปกครอง โดยเป็นเงื่อนไขตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองครับ
ค่ะ
กล่าวคือหากกฎหมายเฉพาะเนี่ยได้กำหนดขั้นตอนและวิธีการทบทวนคำสั่งทางปกครองไว้อย่างไร คู่กรณีจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนและวิธีการที่กฎหมายนั้นกำหนดไว้ก่อนนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง
ค่ะ
แต่สำหรับการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองในกรณีที่กฎหมายเฉพาะเนี่ยไม่ได้กำหนดขั้นตอนและวิธีการแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายภายในฝ่ายปกครอง
ค่ะ
คู่กรณีจะต้องอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองนั้นครับตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองครับ
ค่ะ
และเมื่อคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยถือเป็นคำสั่งทางปกครอง ซึ่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่มิได้กำหนดขั้นตอนและวิธีการแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายภายในฝ่ายปกครองไว้เป็นการเฉพาะ
ค่ะ
ดังนั้นนะครับ ก่อนนำคดีมาฟ้องเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าว เจ้าหน้าที่ผู้รับคำสั่งจึงต้องอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเสียก่อนครับ
ค่ะ
จึงจะมีสิทธิ์นำคดีเนี่ยมาฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เพิกถอนคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ทั้งนี้นะครับตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองครับ
ค่ะ คุณชวิตคะ ก็คือนอกจากจะต้องเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากคำสั่งโดยตรงแล้วค่ะ ก็ยังจะต้องอุทธรณ์ภายในฝ่ายปกครองมาก่อนที่จะนำคดีนั้นมาฟ้องต่อศาลปกครองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
และสุดท้ายก็คือระยะเวลาการฟ้องคดีครับ
ค่ะ
ตรงนี้จะมีคนสงสัยนะครับว่ามันเป็นคดีที่มีเรื่องละเมิดทำไมไม่ใช้ระยะเวลาการฟ้องคดีหนึ่งปี
อืม ค่ะ
ตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง ก็ต้องบอกนะครับว่าระยะเวลาการฟ้องคดีหนึ่งปีเนี่ย
ค่ะ
ใช้ในกรณีฟ้องเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่งอนุสามประกอบกับมาตรา เจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งอนุสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองครับ
ค่ะ
แต่เรื่องที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้คือการฟ้องเพิกถอนคำสั่ง ประเด็นมันคือความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน
ค่ะ
ซึ่งวัตถุแห่งคดีมันคือคำสั่งทางปกครอง
อืม
คดีนี้เป็นคดีตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่งอนุหนึ่งประกอบกับมาตรา เจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งอนุหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองซึ่งตามมาตรา สี่สิบเก้า กำหนดว่าการฟ้องคดีปกครองจะต้องยื่นฟ้องภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดี
ค่ะ
ทีนี้แล้วเนี่ยโดยปกติการฟ้องเพิกถอนคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนซึ่งเป็นคำสั่งทางปกครองนั้นนะครับผู้ฟ้องคดีจะต้องอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งเสียก่อนอย่างที่ได้อธิบายไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ต่อเมื่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งและผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยได้พิจารณาอุทธรณ์แล้วเสร็จภายในกำหนดเวลา และได้แจ้งผลการวินิจฉัยอุทธรณ์ให้ผู้ฟ้องคดีทราบ
ค่ะ
เมื่อผู้ฟ้องคดีเห็นว่าเป็นคำวินิจฉัยอุทธรณ์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผู้ฟ้องคดีจึงจะมีสิทธิ์นำคดีมาฟ้อง ขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เพิกถอนคำสั่งนั้นได้ครับ
ค่ะ
โดยจะต้องยื่นฟ้องภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งผลคำวินิจฉัยอุทธรณ์ตามมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองครับ
ค่ะ คุณชวิตคะ ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนอยู่บ้างค่ะ แต่ถ้าเราเนี่ยได้มีการศึกษาดีๆค่ะ ก็จะพบว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ อีกทั้งค่ะยังเป็นขั้นตอนทางกฎหมายที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้ แล้วก็จะต้องทราบกันไว้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะข้าราชการทั้งหลายเนี่ยที่อาจจะมีความเสี่ยงไม่มากก็น้อยครับในการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งตรงส่วนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ช่วยให้เราเนี่ยได้รับความคุ้มครองโดยศาลนะครับ
ค่ะ
ในกรณีที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ค่ะ
หรือคำสั่งที่เรียกให้เราชดใช้เงินเนี่ยอาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือว่าจำนวนสูงเกินไป
ค่ะ
ก็สามารถนำมาฟ้องยังศาลปกครองได้โดยปฏิบัติตามเงื่อนไขการฟ้องคดีอย่างที่ผมได้พูดคุยไปทั้งหมดในวันนี้เลยนะครับ
อืม อือฮึ ค่ะ และวันนี้นะคะ ทางรายการค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณชวิตเหล่าปิยสกุลค่ะ ที่วันนี้มาให้ความรู้กับผู้ฟังของเราในรายการนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ฟังนะคะ ต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังค่ะ สามารถเข้าไปรับฟังได้นะคะ ทางเว็บไซต์ของศาลปกครองค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง YouTube ศาลปกครองค่ะ และถ้าหากคุณผู้ฟังค่ะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครอง หรือคดีปกครองค่ะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า ค่ะ และท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณสมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศด้วยดีตลอดมาค่ะ พบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่ทุกวันจันทร์นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันพรณภาบุญฤทธิ์ค่ะ และคุณชวิตเหล่าปิยสกุลนะคะ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่ไหนที่จะให้คำตอบได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับศาลปกครอง ที่ไหนที่รวบรวมความรู้ที่หลากหลาย มีสไตล์และทันสมัย ศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ ออคลาว คือคำตอบสำหรับคุณ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการเข้าถึงองค์ความรู้ของศาลปกครอง ผ่านการเรียน ดู รู้ ค้น ด้วยตนเองได้ง่ายๆ ทุกที่ ทุกเวลา และไม่มีค่าใช้จ่ายกับ ออคลาว ภายใน ออคลาว คุณจะได้พบกับ ระบบเรียนออนไลน์ ระบบดูถ่ายทอดสด ระบบสื่อการเรียนรู้ ระบบค้นรายการหนังสือ และระบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ครบทุกองค์ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง สามารถเข้าใช้งานผ่านทางเว็บไซต์ ออคราว ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จีโอ ดอท ที เอช และแอปพลิเคชัน โดยค้นหาคำว่า ออคราว หรือศูนย์การเรียนรู้ได้ทาง Play Store และ App Store ศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ ออคราว เพราะกฎหมายปกครองเกี่ยวข้องกับทุกคน
ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ แค่คลิกทำได้ครบจบทุกขั้นตอน โดยระบบจะดึงข้อมูลที่มีอยู่มาใช้ โดยไม่ต้องพิมพ์ซ้ำหรือทำใหม่ ระบบอัตโนมัติจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างเอกสาร มีคำแนะนำและตัวอย่างเพื่อช่วยเหลือการใช้งาน การรับส่งเอกสารต่างๆ มีความรวดเร็วและแม่นยำ มีการแจ้งตอบรับหรือแจ้งเตือนเมื่อศาลมีหมายหรือคำสั่งในคดีนั้นผ่านทางอีเมล ชำระเงินค่าธรรมเนียมศาลได้หลากหลายช่องทาง มาร่วมใช้ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ เพื่ออำนวยความยุติธรรมที่สะดวก รวดเร็ว ทันสมัย และเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน รวดเร็ว เป็นธรรม ลดขั้นตอน ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์
สาระน่ารู้จากสำนักงานศาลปกครอง ตอน ศูนย์ดิจิทัลศาลปกครองในศูนย์ดิจิทัลชุมชน สำนักงานศาลปกครองได้ขับเคลื่อนความร่วมมือกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองได้สะดวกและรวดเร็ว ผ่านช่องทางศูนย์ดิจิทัลศาลปกครองในศูนย์ดิจิทัลชุมชนทั่วประเทศ จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง แห่ง ซึ่งครอบคลุมเขตอำนาจของศาลปกครองในภูมิภาคทั้ง สิบสี่ แห่ง โดยศูนย์ดิจิทัลศาลปกครองได้รวมงานบริการของศาลปกครองผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ไว้ในช่องทางดังกล่าว ดังนี้ หนึ่ง การฟ้องคดีปกครองออนไลน์ สอง การปรึกษาคดีปกครองออนไลน์ สาม แหล่งเรียนรู้กฎหมายปกครองผ่านศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ หรือ All Cloud สี่ หอสมุดและพิพิธภัณฑ์ศาลปกครอง ห้า ฐานข้อมูลการฝึกอบรม และ หก คิว แอนด์ เอ ถามตอบและบริการอื่น เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชน สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และการอำนวยความยุติธรรมของศาลปกครองได้สะดวก และทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ซึ่งภายในศูนย์ดิจิทัลชุมชน จะมีอุปกรณ์ที่ครบครันและทันสมัย และมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ คอยแนะนำและตอบข้อซักถามเกี่ยวกับการใช้บริการศูนย์ดิจิทัลศาลปกครอง โดยสามารถเข้าใช้บริการศูนย์ดิจิทัลศาลปกครองในศูนย์ดิจิทัลชุมชนใกล้บ้านท่านได้แล้ววันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชนส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตามทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองหาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ